เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบัตนะครับผมวันนี้เราอยู่กับโปเกมอนตัวใหม่ชื่อว่า Greedent นะครับผมเป็นกระรอกนั่นเองนะครับเป็นสายตีใกล้แล้วก็เป็นสายป้องกันนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill แบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือ skill หนึ่งของมันเนี่ยเป็นท่า tackle เนาะพุ่งไปแบบนี้ทำ damage เฉยๆนะครับผมส่วน skill สองนะครับพออัพปุ๊บเนี่ยเวลาเรากดใช้เนี่ยมันจะมีโล่ขาวๆหลอดเลือดเป็นโล่นะแล้วก็มีเบอร์รี่ตกลงมาให้เราเก็บนะครับซึ่งเบอร์รี่เนี่ยเกิดจากการตีธรรมดาสามทีแล้วก็จะตกลงมาอัตโนมัตินะครับหรือว่าเรากด skill สองใช้ก็จะตกมาหนึ่งเบอร์รี่นะครับซึ่งเบอร์รี่เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติเก็บครบห้าเบอร์รี่เห็นไหมครับ skill หนึ่งไม่มี cooldown แสดงว่ายิ่งเบอร์รี่เยอะ skill หนึ่ง cooldown ก็จะน้อยลงนั่นเองส่วน skill สองเนี่ยเวลา evo เป็น Sub Cheek นี่ครับนี่ก็คือกดปุ๊บเนี่ยมันจะลงมาเลยห้าเบอร์รี่นี่ครับก็กดปุ๊บได้โล่ด้วยแล้วก็ได้ stack ครบเลยนะครับผมถือว่าเอาเรื่องนะ ส่วน skill หนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่า Bullet Seed นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าแบบยิงปืนกลหน่อยๆนะครับผมทีนี้เนี่ย skill หนึ่งว่าก็ combo กับท่าสองได้นะครับนั่นก็คือถ้าสมมติว่าท่าสองเนี่ยเก็บเบอร์รี่ครบห้าเม็ดใช่ไหม เดี๋ยวมาดูแล้วกันนี่ครบห้าเม็ดนะท่าหนึ่งเร็วขึ้นรัวขึ้น เห็นไหมฮะแต่พอเบอร์รี่หมดเนี่ยความเร็วในการยิงก็ลดลงเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยแสดงว่าสามารถ combo กับท่าสองได้ง่ายมากนะครับผมก็คือกดท่าสองเก็บเบอร์รี่แล้วก็ใช้ท่าหนึ่งเลยนะครับ ส่วน ulti นี่นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ากดใช้ปุ๊บเนี่ย stack เบอร์รี่จะไม่มีวันลดนะครับผมแบบนี้อ่ะเห็นปะผมยิงรัวๆแล้วที่แบบว่า stack เบอร์รี่ใต้หลอดเลือดไม่ลดเลยเห็นไหมเพราะว่านี่คือความสามารถของ ulti นะครับนั่นก็คือท่าหนึ่งเนี่ย ใช้ได้รัวๆเลยเวลาหลังจาก ulti นะครับผม ส่วนเวลาเรา evo ท่าสองเป็นที่ชื่อว่าโควิดเนี่ยนะครับตัวเราจะแบบว่าสไลด์ไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็เสกเบอร์รี่นะครับเวลาเราวิ่งชนศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะแบบโดนยกนิดนึงนะครับผมส่วนท่าหนึ่งเนี่ยจะเป็นชื่อว่า bounce นะครับหรือว่าเรอนั่นเองนะครับผมก็ถ้าสมมุติว่ามีเบอร์รี่ห้าเม็ดก็สามารถเรอได้สองทีนะครับถ้าสมมติไม่มีเบอร์รี่ก็เรอได้ทีเดียวนะครับผมซึ่งข้อสังเกตนะครับเวลาเราอัพท่าสองแบบโควิดเนี่ยเวลาเราเก็บเบอร์รี่เนี่ยเราจะไม่ได้เกาะขาวๆมานะแต่ถ้าสมมุติว่าเราอัพแบบ Sub Cheek เนี่ยจะได้เกาะขาวๆมานะครับผม ulti ของมันก็แบบนี้ครับ สามารถเรอได้กี่รอบเนี่ยสามรอบแล้วสี่รอบห้ารอบหกรอบ เจ็ดรอบ แปดรอบนะครับผมเวลาเรา ulti เนี่ยก็คือ stack เบอร์รี่จะไม่ลดนั่นเองนะสามารถเรอได้ประมาณแปดรอบนะครับมาเดี๋ยวไปดูในเกมแล้วกันนะครับผม เฮ้มาแล้วเดี๋ยว item เนี่ยผมจะขึ้นไว้ทางด้านล่างซ้ายนะครับผมเพื่อแบบว่าจะได้แบบ เอาไปแนะนำมาว่าเอา item อะไรดีเอาด้านล่างมาสองอีกโอ้ไปบนก็ได้วะเพื่อน เฮ้ย ตีตัวนี้ตีปูก่อนตีปูก่อน คือตัวนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าการเก็บเบอร์รี่โคตรสำคัญเลยนะเพราะว่าเก็บเบอร์รี่เนี่ย มันได้เลือดนะครับผมคือได้เลือดเพิ่มสมมติเราใกล้ตายเราก็เก็บเบอร์รี่ก็เลือดเพิ่มเลือดเด้งมานะแต่ถ้าสมมุติว่า กดท่าสองเนี่ยก็จะได้เกาะขาวๆมาด้วยนะถือว่าตัวนี้เนี่ยต้นเกมก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเพราะว่า มันจะตายเราก็กดเบอร์รี่แบบนี้ เลือดเด้งมาดิแล้วเราก็พุ่ง <laughs> ผมมีบิงพุ่งตบเออเรียบร้อยเห็นไหมฮะเลือดเราอยู่ๆก็เต็มเพราะว่าถ้าสองเลือดเด้ง ขอดังก็ไม่ให้อืมนี่เนี่ย ไม่ได้แล้วครับผมต้องหนีเพนละกดท่าสองได้เพิ่มเกาะ <laughs> นี่คือการเล่นในช่วงแรกนะครับนั่นก็คือเวลาเวลาบวกกันเนี่ยก็สามารถเลี้ยงเบอร์รี่ไปเรื่อยๆโอ้โหมันไม่ให้เราดังว่ะ โอเคมาผมจะอัพแบบ Stop Cheek นะครับผมท่าสองนะเพราะว่ามันได้เกาะนะครับผมเกาะขาวๆแล้วก็เลือดเด้งทีเดียวเยอะนะครับผมไม่เหมือนกับอัพแบบโควิดเนี่ยมันแบบว่าได้ได้เบอร์รี่ทีละอันทีละอันนะแล้วก็แบบ ตัวมันไหลด้วยนะครับ มาดิมาดิ อืมเรียบร้อยเอาดิมาดิครับผมปลาฉลาม เอาแล้วเบอร์รี่ไปอยู่ฝั่งนู้นอีก <laughs> ผมบิงท่าหนึ่งข้ามไปเอาเบอร์รี่ก่อนเพิ่มเลือดก่อนเพื่อนฉลามน่าจะตายอยู่นะ เออโอเคแล้วเราเลือดก็เต็มเหมือนเดิมครับผมแล้วเราก็ดังแบบสดๆสามสิบแต้ม ดังไปเรียบร้อยมาเลยครับ นี่เนี่ยเรามีสีเบอร์รี่เมื่อกี้ stack ท่าหนึ่ง cooldown ลดเหลือหนึ่งวิมาดิครับ เลือดเต็มตลอดเลยคือแบบตัวนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่า มันเป็นตัวหนึ่งที่ fight แล้วแบบตายยากมากในช่วงต้นเกมนะเพราะว่ากดท่าสองปุ๊บเนี่ยมันได้ทั้งเกาะขาวได้เบอร์รี่ลงมาห้าเม็ดนะครับผม อัพเป็น Bullet Seed นะ แล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะเวลากดท่าสองนะครับ ถือว่าเกรียนมาทีนี้ผมมี Bullet Seed แล้วผมปืนกล ปืนกล กับ <laughs> ผมกดท่าสองหนีก่อนมันเยอะเหลือเกิน เนี่ยคือ คือมันตายยากมากเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับดูมันไล่ผมว่ะมันไล่ผมผมก็ยิงสู้เอาดิแล้วผมก็มีท่าสองกดเบอร์รี่เก็บห้าเม็ดแล้วเราก็ยิงต่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวท่าหนึ่ง cooldown อยู่ท่าหนึ่ง cooldown อยู่ เอาดิท่าสองเพิ่มเลือดก่อน เนี่ยดูดิ มันไม่ตายสักทีนี่เอาดิมาดิครับเรียบร้อยเราได้หนึ่งคิว กดท่าสองเพิ่มเลือดเลือดเต็ม อะไรอะไรจะไม่ให้เราดังเหรอ เราจะดังแบบด้านด้าน อืมเรียบร้อยปืนกลปืนกล <laughs> ฝั่งตรงข้ามเริ่มหลอนว่ะเฮ้ยด้านบนไม่มีใครกันเลยเพื่อนโอ้โห ผมต้องวิ่งไปด้านบนใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวด้านล่างมันเยอะด้านบนช่างมันก่อนครับฆ่าก่อนดีกว่าผมอยากฆ่า นี่มาดิไล่ตามเราเรากดท่าสองเพิ่มเลือด คือตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เวลาหนีเนี่ยหนีง่ายมากเลยนะเพราะว่าเวลาเขาตามเราเราก็กดยิงปืนกลใส่ได้ กดท่าสองก็เพิ่มเลือดวิ่งเร็วเพิ่มเกราะอีกเนี่ยครับ มา อันติมาแล้ว เดี๋ยวผมบอกเลยอันตินี่ปืนกลแบบรัวๆแบบ non stop นะครับ เดี๋ยวผมขอเลเวลก่อนเฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะผมมี ulti นะผมบอกเลยอย่านะอย่าสู้ผมนะไม่งั้นเองจะโดนปืนกลเอาดิผมมี ulti ผมไม่กลัวผมใกล้ตายเดี๋ยวผมใช้ ulti มาดิครับผมผมใกล้จะแตกแล้วแล้วผมก็ ulti ปื๊บหนึ่งศพยิงปืนกลแบบ non-stop เดี๋ยวโถถ้าหนึ่ง cooldown อีกยิง ยิงรัวๆไม่ได้อีกถ้าหนึ่ง cooldown ครับ โอ้ ไม่เป็นไรเรายิงไปเรื่อยๆ โอเคเราเราดังต่อได้นะ อืมดังไป เก็บเบอร์รี่ก่อนครับเก็บ stack นะ เอาเดมาหรือเปล่าสู้หรือเปล่า คือตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งเลยนะที่ ไม่ต้องกลับบ้านเลยนะถ้าสมมติว่าใครเล่นดีๆนะครับมันเยอะเกินว่ะ นี่ นี่นี่นี่เขาตามเราเขาตามเราโดยเรายิง นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเขา ulti ใส่เราอ่ะเอาดิ นี่ไงเราเพิ่มเบอร์รี่เพิ่มเลือดไปครับ มาเปล่ามาเปล่าสู้เปล่า โอ้โหเขา ulti หลายตัว ไม่ได้ไม่ได้ เขา ulti หลายตัวมากเลยอ่ะ ผมต้องเก็บ stack จากเบอร์รี่ก่อนนะ มาเรามีเบอร์รี่เต็มเราก็ไม่กลัว เรียบร้อย เนี่ยตัวเนี้ยคือตั้งแต่ผมเล่นมาตอนนี้นะ ผมยังไม่กลับบ้านเลยสักรอบนะครับผมคือมันไม่จำเป็นต้องกลับเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่า โคตรปั่นป่วน ล่ะเรามี ulti แล้วนะครับ ส่วนท่าสองนี่ก็คือ cooldown เร็วด้วยเออมันจะมาแย่งเต่าว่ะมันจะมาแย่งเต่าเราว่ะเพื่อน นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาเดผมมี ulti ผมมี ulti ผม ulti ล้าเต่า อืม ตีเต่าก่อนโอ้ใครได้เต่าไปไม่รู้แต่ผมยิงผมยิงรัวๆผมยิงแบบ non-stop เพิ่มเลือดเลือดเต็มแล้วครับมา มาเดมาเด มาเดครับ เองจะมาดังเหรอเราไม่ให้ดังเอาเดนี่แน่ คือเลือดเราเต็มตลอดเลยนะเบอร์รี่เต็มแล้วครับเบอร์รี่เต็มเราก็ไล่ดิอืมเขาบิงหนีเนี่ยครับผม เดี๋ยวนะมันมีคนอยู่ในป่าเราใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยครับ มันขึ้นไปด้านบนว่ะ แต่ผมต้องการด้านล่างนะครับผมเพราะว่าเพื่อนเราอยู่ด้านบนกันสี่คนเลยอะ ไม่ได้เออนี่ไงมันจะมาว่ะมันจะมาดังว่ะเราไม่ให้ดังครับผมยังไงไอตัวนี้ยังไง จะมาดังเอ้ย มันเซียนเหรอเนี่ยมันโชว์ผิวใส่ผมว่ะมันโชว์ผิวใส่ผมว่ะเฮ้ย เอาดิได้ข่าวว่าตัวผิวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดิ จะหนีเปล่าเฮ้ยไอ้นี่มันเซียนมุหลาดปะเนี่ยใน rov ปะเนี่ย เอ็งเซียนมุหลาดเหรอฮะ ฮะโอ้โหไม่มี ulti อีกเอาดิผมอึดผมเก็บเบอร์รี่เพิ่มเลือดมาดิมาดิครับผมไม่มีวันตายหรอกผมบอกเลยตีแค่นี้ผมไม่มีวันตาย มาดิผมเลือดเต็มเหมือนเดิมเอาดิสู้ไหมล่ะมันผิวอีกแล้วว่ะมันโชว์ความผิวอ่ะเออตัวแท็กไป ปกติเนี่ย ตัวนั้นตีแรงมากเลยนะผมจำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไรนะครับแต่แบบมันตีแรงมากนะครับเจอตัว Greedent เข้าไป ตีไม่เข้าเลือดไม่ลด เพราะผมเพิ่มเลือดได้เรื่อยๆ เดี๋ยวผมตีผึ้งก่อนนะครับ เดี๋ยว Thunder จะเกิดแล้วนะอีกห้าวินะครับผม เก็บ stack ก่อนนะ มาแล้ว Thunder มาแล้วครับมันมาออกันตรง Thunder เลยเพื่อนมันมาออกันแล้ว เมื่อกี้ผิวมากใช่ไหมเจอปืนกลไปผิวมากใช่ไหมเอ็งจะหนีไปไหน ผมไล่ตามเลยผมบอกเลยผมหมั่นไส้ส่วนตัวอันนี้ผมบอกเลยผมหมั่นไส้ส่วนตัวมาก มันผิวยังจะผิวใช่ไหมแล้วผมก็เด้งไป เฮ้ย Thunder จะตายแล้วผม ulti ก่อน ใครได้ Thunder ไปวะผมยิงรัวๆปืนกลแบบไม่มีวันหมด <laughs> จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน ผมไล่เลยผมดังก่อนเลย อืม ยิงคาบอเลยไป แหมดีนะเขาไม่ให้เข้าบ่อนะครับงั้นผมเข้าไปแล้วโอ้โห มาดิครับ นี่แน่นี่แน่ อืม มันอึดมากใช่ไหมตัวนี้ผิวมากใช่ไหม นะผิวมากใช่ไหมครับอืม และเราก็เก็บเบอร์รี่เลือดเราเต็มเหมือนเดิม สรุปแล้วคือเกมนี้เนี่ยผมเล่นสิบนาทีผมยังไม่ได้กลับบ้านสักรอบเลยนะครับ เฮ้ย กดท่าสองเพิ่มเลือดก่อนครับ อืมสวยมากเพื่อน อีกห้าสิบวิจะหมดแล้วเราต้องบูเยอะๆอืม ยิงรัวๆปืนกล เก็บเบอร์รี่ก่อนเพิ่มเลือดมันเยอะมันเริ่มเยอะแล้วครับมันเริ่มเยอะ คือตัวนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่ามันเป็นตัวที่แบบไม่ได้เอาไว้ฆ่าเลยนะ มันเป็นตัวที่แบบว่าเหมือนกับ ตัวรับตีนตัวตัวซื้อ skill อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวกันบ้านอะไรประมาณนี้เพราะว่าการเพิ่มเลือดมันได้สูงมากนะครับอันนี้มันไส้เราส่วนตัวไหมเนี่ย เพราะว่า skill อะไรของมันเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แรงนะครับผมแต่การเด้งเลือดเนี่ยถือว่าสูงมากๆนะครับ แถมมีเกราะให้ตอนแบบว่าเลือดน้อยอีกนะครับผม กดแล้วได้เกราะพวกนี้อีกเนาะ ถือว่าแบบครบเครื่องนะครับตัวนี้สำหรับแบบเป็นสายป้องกันนะ อืมเรียบร้อยครับผมมี ulti พอดีเลย ขอยิงปืนกลหน่อยเพื่อน ขอเอาให้ตายก่อนเออตายอยู่ ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่ เล่นง่ายมากนะครับผมเพราะว่ากดท่าสองเก็บเบอร์รี่เอาเลือดเลือดเต็มแล้วนะครับไม่ต้องกลับบ้านเลยนะเกมนี้ผมยังไม่ได้กลับสักรอบเลยนะครับแล้วก็ ถามว่าสำหรับคนที่เหมาะสายคิว ชอบคิวอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะตัวนี้แต่ถ้าสมมติว่าชอบสายป่วนๆกินเกลียนก็เล่นตัวนี้ได้นะครับ Greedent นะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ